สวัสดีครับกับช่องเชฟเชียร์มวยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการ rematch นะครับ เป็นไฟ ล้างตาของ สิงห์พรัญชัยนะครับ เจอกับทางด้านของเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ซึ่งไฟที่แล้วนะครับเป็นทางด้านของเพชรดำนะครับ ที่เอาชนะคะแนนสิงห์พรัญชัยมาได้นะครับ ในศึกวันกิ่งทองบวกเพชรยินดีนะครับ สำหรับไฟนี้นะครับเป็นศึกแชมเปี้ยนลุมพินีเกือกไกลนะครับครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ นี่ครับผมนำตั้งแต่ยกสองมาให้ดูนะครับ เพราะว่าคู่นี้ชกกันไม่ครบยกนะครับ ทางด้านของ สิงห์พรัญชัยไฟนี้นะครับ ขึ้นมาก็เป็นต่อค่อนข้างแพงนะครับ ซึ่งเซียนมวยก็มองว่าเป็นศึกของ ทางด้านของสิงห์พรัญชัยนะครับศึกเกียรติเพชรนะครับ เพราะว่าเพชรดำเป็นผู้มาเยือนนะครับ เป็นสายศึกของเพชรยินดีนะครับ ก็มวยเจ้าถิ่นนะครับ กับมวยผู้มาเยือนครับ ทางด้านของเจ้าถิ่นย่อมดีกว่านะครับ ซึ่งเซียนมวยเขามองกันอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าพอขึ้นเวทีชกแล้วมันอยู่ที่คนสองคนแล้วครับ นี่ครับ สายสโลไลท์ครับ เพชรดำเป็นนักมวยจากอุบลราชธานีนะครับ ส่วนทางด้านของสิงห์พรัญชัยเป็นมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นมวยใต้เจอมวยอีสานนะครับ สำหรับไฟนี้นะครับ สิงห์ก็ขึ้นมาเป็นต่อแพงนะครับ แม้ว่าไฟที่แล้วจะแพ้มานะครับ แต่เซียนก็ยังมองว่า ไฟนี้สิงห์น่าจะล้างตาได้สำเร็จนะครับ ซึ่งเป็นค่ายใหญ่ทั้งคู่นะครับ ค่ายพลันชัยแล้วก็ค่ายเพชรยินดีนะครับ นี่ครับ เพชรดำนะครับฉายาสายสโลไลท์นะครับ เป็นคนที่ออกแข้งได้สวยงามแล้วก็ธรรมชาติครับ หนักหน่วงและรุนแรงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีศอกมีหมัดนะครับ ที่เป็นอาวุธลับนะครับ สิงห์ก็วางแข้งนะครับ แต่ก็ยังไม่เข้าครับ ทั้งคู่ก็ยังดูเชิงดูเหลี่ยมกันอยู่นะครับ นี่ครับ เพชรดำก็พยายามเดินเข้าหานะครับ นี่ครับคอยวางแข้งซ้ายสวยๆครับ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ไฟนี้สิงห์ก็เตรียมตัวมาค่อนข้างดีครับนี่ครับหมดยกที่สองครับ หมดยกที่สองราคาก็ยังอยู่ทางด้านของสิงห์นะครับ เป็นต่อห้าสี่สามสองครับมีรองครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าใครน็อกใครครับ เพราะว่ามวยคู่นี้ไม่ครบยกนะครับ นี่ครับยกที่สามนะครับ ยกนี้เป็นสิงห์ครับเดินเข้าหาครับ นี่ครับสายสโลไลท์ครับ ออกซ้ายติดบังครับนี่ครับ สิงห์ก็วางแข้งครับ เข้าดอกหนึ่งครับ ติดบังดอกหนึ่ง นี่ครับเริ่มเดินไวขึ้นแล้วนี่ครับหมัดครับ หมัดเมื่อกี้เข้านะครับ แต่สิงห์ก็ยังเฉยๆครับ นี่ครับมีกระเจาะยางครับนี่ครับเจาะยางสิงห์ก็ทักทายครับ ก็วางแข้งซ้ายติดบังครับ นี่ครับ นี่ครับแข้งสโลไลท์ครับออกค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ธรรมชาติมากครับ สิงห์ก็มีโต้นะครับนี่ครับ นี่ดักศอกครับตรงนี้สวยครับ เริ่มเห็นอาวุธกันแล้วนะครับ นี่ครับเตะหลุดครับ โอ้ยังดีนะครับที่ว่าสิงห์ทำอะไรไม่ได้ครับก็จับทุ่มลงไปครับ ก็กินทรงกินเหลี่ยมครับลูกนี้ภาษามวยนะครับนี่ครับ นี่ครับมีฟันศอกครับสิงห์ก็นี่ครับมีเข่าซ้ายครับ มีแข้งซ้ายโต้เน้นๆครับสองดอก ก็เย็บหน้าไปทีหนึ่งหน้าหงายสะบัดเลยนะครับ สิงห์เดินเข้าหาครับ ก็พยายามที่จะเข้าในครับนี่ครับวางแข้งไปครับดึงหลบหมัดได้ครับ นี่สายสโลไลท์ครับ วางแข้งซ้ายที่สวยครับนี่ครับพอเข้าวงในครับ ก็ยัดเข่าไปทีนึงครับ ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าวงในดูเหมือนสิงห์จะได้เปรียบนะครับเพราะว่า กำลังแขนน่าจะดีกว่าทางด้านของเพชรดำครับเนี่ย หมดยกที่สามครับ หมดยกที่สาม ราคาตอนนี้ก็ยังเป็นสิงห์อยู่นะครับนี่ครับพอสิงห์ เข้าประกบในนะครับเพราะว่าได้เปรียบนะครับกำลังแขนน่าจะดีกว่าทางด้านของเพชรดำครับนี่ครับพอเข้าประกบในก็เสียบเข่าไปทีนึงครับยัดไส้ครับ เพชรดำก็นี่ครับก็โต้เข่าครับแต่ก็ยังไม่เข้านี่ครับโหนตีไปดอกหนึ่งครับ ลูกนี้เข้าครับ ก็เกาะเชือกครับกรรมการต้องแยกครับ นี่วางแข้งซ้ายเข้าครับลูกนี้สิงห์ครับหงายท้องครับเตะเขานะครับแต่ตัวเองล้มครับก็เสียหน้าได้นิดนี่ครับมีหมัดครับ โอ้โหนี่คือศอกซ้ายของสิงห์ดำครับอันตรายครับ นี่ครับคอยดักศอกดักแข้งครับสวยๆเอาครับเข้าวงในเขาจะได้เปรียบครับ อือสิงห์กด ได้เปรียบครับวงในครับ กดคอครับกดคอทางด้านของเพชรดำได้ครับ เริ่มเห็นแล้วนะครับ นี่ครับ เพชรดำก็ดักโต้ครับ ก็ยังไม่ชัดเจนครับวงในแต่ทางด้านของสิงห์ก็ได้เปรียบครับเพราะว่าโอ้โหลูกนี้ดึงหลบสวยครับ มวยคู่นี้ก็ วงนอกวงในครับนี่ครับเตะตัดล่างครับกินทรงกินเหลี่ยมครับสิงห์ครับนี่ครับดึงหลบครับถ้าดึงไม่หลบก็หลับกลางอากาศครับตรงนี้ครับทางด้านของวางแข้งซ้ายของเพชรดำครับ แกออกค่อนข้างรวดเร็วนะครับลูกนี้ก็จับทุ่มลงไปครับ เอาละครับสองอย่างครับดีๆคนละอย่างครับสิงห์ก็วงในครับเพชรดำก็วงนอกนี่ครับดักแข้งซ้ายดักศอกซ้ายครับเต็มหน้าครับ นี่ครับ ยัดไส้ไปทีนึงครับนี่ครับ อือหือ นี่ครับทางด้านของสิงห์ก็ดูได้เปรียบในวงในครับ นี่ครับวางแข้งไปสองดอกครับสามดอกครับมีหมัดมีศอกครับแล้วก็เตะครับเด้งเชือกมาลูกนี้ครับโอ้โหศอกซ้ายเต็มๆหน้าครับกรรมการนับแค่สี่ครับ ไม่ฟื้นครับเรียบร้อยครับตาค้างครับ จังหวะมันเด้งเชือกนะครับเมื่อกี้ครับผมเห็นนะครับ เพชรดำก็วางแข้งซ้ายไปสองดอกครับแล้วก็มีหมัดตามนะครับจังหวะที่สิงห์เด้งเชือกนะครับก็โดนศอกเข้าไปครับ กรรมการไม่นับเลยครับเพราะว่าดูอาการแล้วทางด้านของสิงห์ตาค้างนะครับนี่ครับมั่นใจครับ สวยสวยสดงดงามครับคู่นี้ครับ ก็เป็นการย้ำแค้นในครั้งนะครับดูภาพช้าครับนี่ครับ จังหวะเด้งเชือกนะครับแล้วก็ศอกซ้ายเข้าไปเต็มๆครับ นี่ครับต่อยหมัดก่อนนะครับ ดักศอกครับแล้วก็วางแข้งครับจังหวะเด้งเชือกก็โดนศอกเข้าไปครับ กรรมการไม่ต้องนับครับสิทธิ์หามลงลูกคู่นี้ครับ ก็เป็นการย้ำแค้นทางด้านของสิงห์นะครับ หลังจากไฟล์นี้สิงห์ก็ค่อนข้างที่จะหายไปเลยนะครับพักยาวนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อชมคลิปมวยดีๆนะครับแล้วก็คู่มวยมันในอดีตมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ